ครับสวัสดีพ่อแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับ เช้านี้เช้าวันที่ 19 วันพฤหัสบดีนะครับที่ 19 ธันวาคม 2567 นะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มี ญาติโยมศิษย์ลูกหานะครับมาถวาย สังฆทานนะครับนำ สังฆทานมาถวายนะครับ นี่ครับ งวด ที่ผ่านมานำพระพุทธรูป นะครับพระแก้วมรกตมาถวายหลวงปู่นะครับ แล้วก็เลขใต้ฐานนะครับ <laughs> พากันดูนะครับหลวงปู่บอกเลข36นะครับเนาะ สงสัยแม่บ้านนะครับเขาจะโชคดีเนาะครับเนาะว่างั้นนะครับเนาะ ครับ
ครับสำหรับเมื่อคืนนะครับเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ ทำการแสดงอยู่ที่ร้อยเอ็ดเนาะ ไปอยู่ที่ศรีสะเกษโอ้เนาะ ครับเมื่อคืนก็แสดงอยู่ที่ศรีสะเกษ
ครับคนอายะพี่น้องขนาดในทงไรทงหน้าเนาะครับเนาะ พ่อแม่ FC ไปให้กำลังใจมากมายเลยนะครับเนาะ
วันนี้19 ธันวาคมนะครับเนาะ ไปที่อำเภอ สว่างวีระวงศ์
อุบลราชธานีนะครับเนาะวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
แสดงที่
อุบลราชธานีนะครับอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจนะครับสำหรับพ่อแม่ FC นะครับเนาะ
หน่อยแกก็ทำเป็นแล้ววะหน่อยเต๋า เอากล้วยเนี่ย เอากล้วยเนี่ยแกห้องแกใส่ก็บ้านแกนะเอากล้วย แกยังไม่ทำกิน เอากล้วยแดงแกทำกิน
อากาศ
เย็นครับวันนี้อากาศเย็นครับวันนี้โอ้ อากาศเย็นอากาศเย็น
ใจพวกนั้น นั่นเอง
17 องศานะครับวันนี้17 องศานะครับลดลงจากเมื่อวานนะครับ1 องศา ช่วงเช้าเนาะครับเนาะ ครับ เอา
ครับหลวงปู่ก็ เดินไปที่กุฏินะครับเนาะโอ้เป็นอย่างเนาะบัดนี้เนาะหลวงปู่เนาะ
เอาหยังมาให้ ญาติโยมเนาะบัดนี้
ของดีแหละเนาะ โอ้หลวงปู่ไปเอาอะไรให้ญาติโยมดู สงสัยไปเอาพระสงสัยไปเอาเหรียญ วันนี้17 องศาเย็นครับเย็นเย็น เริ่มมีลมมาอ่อยๆๆๆนะครับเนาะตอนช่วงเช้าลมไม่ค่อยแรงนะครับช่วงสายๆลมจะแรงนะครับเนาะจะเย็นลงไปอีกนะครับเนาะ ครับ เย็น ครับหลวงปู่ก็ให้ ปฏิทินเนาะ ช่วงนี้ยังพอมีนะครับเรื่องปฏิทินครับถ้าลองใครจะมากราบหลวงปู่นะครับมาก่อน สิ้นปีนะครับก็น่าจะพอได้นะครับสำหรับปฏิทินปี 2568 เนาะครับเนาะ แล้วก็เป็น โยมนะครับเป็นลูกหลานญาติโยมที่นำพระแก้วมรกตมาถวายนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับก่อนสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับเนาะประมาณ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ครับ เลขใต้ฐานพระนะครับก็ มันลางๆนะครับแต่ว่าหลวงปู่ท่านบอกว่า36 <laughs> เป็นแนวทางเห็นแฟน แกก็บอกว่าโชคดีนะครับ แฟนแกก็บอกว่าโชคดีนะครับถูก ลอตเตอรี่นะครับเนาะกับ3ถูก เห็นว่าถูก3663อะไรนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลนะครับเนาะในช่วงเช้านะครับ วันนี้นะครับเนาะ ก็ติดตามกิจวัตรกิจนิมนต์หลวงปู่สุขยโสธโรนะครับเนาะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ก็เดินทางนะครับไป ที่อุบลราชธานีนะครับเนาะ อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจกันนะครับ